จะพ่นไฟอยู่แล้ว
เขาไม่มีเพลงให้เราพ่นเลยอะไร
ใจ
สั่นเสียงเป็นอะ สั่นลูกกระเดือกเป็นอะ พี่สั่นลูกกระเดือกเป็นไหม
ใครร้องก็เราร้องไง
สั่นลูกกระเดือกเป็นไหม
ไม่เป็นอะเป็นลูกคอ ไม่เป็นไม่มี
ไม่คือสมมติบางเพลงอย่างเงี้ยมันจะแบบเปรียบเทียบว่าเราเป็นคนอื่นอะแบบ
เละ
ยังไงเนี่ย
กินแล้ว
อันนี้ไม่ไม่ถูก
อันนี้คือปอกเองเหรอ น่ารักมาก
มีผู้ใดครอบ
อ๋อไข่ไปอุ่นอีกทีนึงเหรอ
กูบ้าแล้ว
กินเย็นๆไม่ชอบ
อร่อย
คำหนึ่งแอบเปิด
เพียงเล็กๆที่จะพอสุขนอน
ดูลำบาก โอ้ย
ตื่นขึ้นมา
ดิ้นได้
ก็พร้อมจะจากไป
ยากมาก
อุ้ยแต่ถ้าบวกตอนจบไม่ได้
ร้อน
ไม่กินเย็น
ขึ้นสูงมาก
กินมาเนี่ย
ปากกาไม่มีแล้วอ่ะ
จะจากไป ฮือ ชอบชอบ
ได้พ่นอีกแล้วอ่ะ แบบได้พ่นไฟอีกแล้ว
ชอบชอบเดี๋ยวฟังตอนจบ
อะไร
สูงมาก
อยากอยากได้ปากกาปากกามาขายไปแล้วอ่ะ
อิ่มขนาดเลยตอนนี้
วิใช่ปากกาไอก็หายเหมือนกัน